สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC แฟนช่องทุกท่านเด้อค่ะกะพ้อกันคือเก่าเนาะค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องน้องภูมิพาโชคคือเก่าเนาะค่ะก็ในส่วนของ มื้อนี้ก็ได้มาที่นาของพ่อมูลเนาะค่ะได้กายมาที่นาของพ่อมูลก็เลยอยากมาตามว่าเพิ่นจะฝันดีบ่ในงวดของวันที่ 30เนาะค่ะก็เลยตอนนี้ได้อยู่ที่นาของเพิ่นแล้วค่ะกายมาทักทายเพิ่นค่ะว่าเพิ่นจะได้ตัวเลขเปลี่ยนแปลงจากตัวเก่าบ่เนาะค่ะในส่วนของตัวเลขค่ะ ตอนนี้ก็ได้อยู่ที่นาของเพิ่นค่ะ เพิ่นก็ได้เฮ็ดนาปังเนาะค่ะเฮ็ดนาปังเขาเพิ่นกำลังออกหนอเนาะค่ะเพิ่นลองเฮ็ดให้เดียวก่อนว่าซั่นจากที่แอดถามเพิ่นมาเนาะค่ะนี่ค่ะ ในส่วนของนาปังที่เพิ่นเฮ็ดเพิ่นก็ขยันแฮงเนาะค่ะหลังจากเฮ็ดนาปีก็เฮ็ดนาปังต่อเลยเนาะค่ะน้ำอาจจะบ่พอก็เลย เฮ็ดให้เดียวก่อนค่ะ แล้วก็ปลูกข้าวโพดนำเนาะค่ะนี่ค่ะ ปลูกข้าวโพด ค่ะ เพิ่นปลูกไว้พอได้กินเนาะค่ะก็ ขยันคักค่ะ FC ถ้าบ่ปลูกก็บ่ได้กินค่ะ กะ จะไปรับก่อนจะไปรับชมเพิ่นแอดฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อค่ะ กดติดตามเพื่อเป็นการบ่พลาดในคลิปตอนนี้ก็ได้อยู่ที่นาของเพิ่นแล้วก็มาสอบถามเพิ่นไปพร้อมๆกันเนาะค่ะ ว่าเพิ่นจะได้ตัวเลขได้เปลี่ยนแปลงบ่หรือว่าเพิ่นจะฝันดีบ่ ในงวดของงวดวันที่30เนาะค่ะ30ธันวาเนาะค่ะ ว่าเพิ่นจะได้ตัวเลขใดเนาะค่ะก็มาตามเลยค่ะสวัสดีค่ะพ่อมูล
เออสวัสดี FC ทุกทุกท่าน
ค่ะมื้อนี้แอดกายมากก็เลยได้ลงมาสอบถามว่าพ่อฝันดีบ่ในงวดของวันที่30เนี่ยค่ะ
คือจังซี่เนาะเลขพ่อตะกี้พ่อก็เด่นไปแล้วล่ะแต่งวดก่อนพุ่นน่ะ
ค่ะ
บัดนี้เดี๋ยวนี้มีฝันเพิ่มแล้วเด้อบอก FC นะพ่อฝันเพิ่มอีกแล้ว
ค่ะ ค่ะ ได้ตัวใดค่ะพ่องวดฝันเพิ่ม
เออเดี๋ยวพ่อสิเบิ่งอยู่
ค่ะ ส่วนมากเลขพ่อในงวดที่ว่าฝันเพิ่มนี่แต่ละงวดค่ะ
เออ ฝันเพิ่มมันอยากเข้า เออแต่ก่อนนั่นฝันเพิ่มน่ะมันเข้าโลด
ค่ะ
แต่ฝันที่แรกมันก็ได้ตัวหนึ่งตัวสองตัวเป็นจังซี่ได้เลขวิ่งเป็นจังซี่นะ
ค่ะ
บัดนี้สมมุติว่าเรารอเลขสิออกจังซี่ฝันเพิ่มจังซี่มันสอบอยากเข้าจังซี่นะ
ค่ะ
อืม
งวดนี้พ่อได้แล้วมันบ่ได้ฝันได้แล้วมันบ่
ได้ แล้วได้แล้วเอองวดนี้ได้แล้ว
เดี๋ยวโค้งสุดท้ายก็จะตามต่อให้อีกคือเก่า
คงสุดท้ายก็มาตามต้อยคือเก่าน่ะ
ค่ะ ค่ะ
มันสิแม่นตัวนี้แท้บ่
ค่ะ
เอออย่าง FC พิจารณาญาณเบิ่งว่าสิแม่นตัวนี้บ่เลขพ่อก็บ่ได้หลายตัวดอก
ค่ะ ค่ะ
เออมีเลขน้อยๆตัวหนึง
ค่ะ
ขนาดเรียนอยู่อันผู้สิเรียนน่ะ
ค่ะ
ว่าบุญพ่อเรียนอยู่เพราะปานนั้นล่ะพ่อบ่เรียนหลายดอกพ่อบ่มีทุนพ่อก็
คือขยันแท้พ่อหลังจากเฮ็ดนาปีเฮ็ดนาปังต่อเลยบ่บัดนี้
เฮ็ดนาปังเออ
ค่ะ
เฮ็ดนาปังน้ำปลูกข้าวโพดน้ำ
คือเฮ็ดน้อยแท้คือเฮ็ดน้อยให้แท้
โอ้เฮ็ดไร่เดียวหนึงเฮ็ด
ย้านบ่พอบ่น้ำ
เออย่านน้ำบ่ทั่วถึงพ่อก็เฮ็ดไปจังซั่นล่ะพ่อ
ค่ะ ค่ะ
ได้เลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน
ค่ะ
เออ พ่อได้ลูกให้หลานได้ซื้อข้าวต้มขนมกินไปซั่นล่ะ
ค่ะ ค่ะ
เออ
ก็เลยมาตามผ่านมาสันดอกก็เลยมาตามว่าพ่อ
ฮะ
ฝันได้ตัวดีบ่สันดอก
อืม
ได้ฝันเพิ่มไปน้อสันดอกก็เลยแวะลงมาหา
ฝันเพิ่มแล้ว เดี๋ยวนี่เลขพ่อสิให้เบิ่งเด้อ
ค่ะ
FC เนี่ยเลขพ่อ นี่ให้ FC เพิ่นเบิ่งเอา
ค่ะ
นี่มีตัวนี้ล่ะ
นี่ค่ะ ในงวดของวันที่ 30เนาะค่ะ
เออ
เลขกับมาตัวเก่าคือเก่าแต่ว่าที่มาฝันเพิ่มนี่ก็คือ 081 นี่แม่นบ่ค่ะ
081เนี่ยตัวนี้พ่อฝันเพิ่มนี่
ค่ะ ค่ะ
ฝันเพิ่ม
พ่อเน้นตัวนี้บ่
พ่อเน้นตัวนี้แหละพ่อจะเน้นตัวนี้ กับตัวนี้เนี่ย
ค่ะ
อันเล่นสามตัวคือเล่นจังซี่
ค่ะ
เลขนี่เด่น4อยู่แล้วล่ะงวด
ค่ะ
พ่อนี่เด่น4
เด่น4ร่อง8เนาะค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวแอดก็จะ
เด่น4
เบิ่งให้ FC เนาะค่ะ เดี๋ยวกะ ในงวดของวันที่ 30แม่นบ่ค่ะพ่อ
งวดวันที่ 30
30 เลขเซียนมูลฝันแม่น เพิ่นให้มาที่แรกให้มา604เนาะค่ะพ่อ
เออ
ให้มา604แล้วก็ 04กับ84ค่ะบัดนี้มาฝันเพิ่มแตะเก้าเลขพ่อมูลฝันเพิ่มนี่
เออ ฝันเพิ่มนี่
มักออกเนาะมักเข้าเนาะพ่อในงวดของวันที่
มัก
30เนี่ยค่ะฝันเพิ่มมาแล้วเนาะแต่ว่าก็จะมาตามโค้งสุดท้าย FC คือเก่าค่ะ
สุดท้ายก็มาตาม
ในส่วนของเลขที่เพิ่นฝันเพิ่มก็ได้081เนาะค่ะ
อืม
เลขเด่น4ร่อง8เนาะค่ะ
ให้
กะ
FC สู้มันใส่ปีใหม่เด้อ
ค่ะ ค่ะ
อันผู้สิเรียนนำพ่อก็ได้ห้าได้ห้าเรียกพ่อเขา
ค่ะ
บ่ได้เรียนหลายดอกเลขบ่หลายนี่แค่นี้หนึงก็เป็นตาเรียนอยู่ดอก
ค่ะ ค่ะ
เรียนไปพ่อได้พักผ่อนหย่อนสมองเออ
หาได้ 10 ติ <laughs>
หามันสุก
ค่ะ
แต่ว่าจะเรียนหลายซั่นล่ะเรียนแบบว่าเฮาบ่เรียนหลาย
ค่ะ ค่ะ
FC อยากเล่นกันแล้วเฮาก็ห้ามเพิ่นบ่ได้คือว่าเนาะแล้วแต่เพิ่น
ค่ะก็ลองใช้วินิจวิจารณญาณในการรับชมเนาะค่ะสำหรับตัวเลขก็เป็นแนวทางค่ะกะมีเขามีหลุดเนาะค่ะ ตัวเลขก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะก็ตามต่อให้คือเก่าค่ะว่าเคยตามผู้ใดก็ตามต่อให้คือเก่าล่ะค่ะ พ่อฝันดีอยู่ติ
ฝันดีอยู่
ค่ะ ค่ะก็ฟังจากปากพ่อมูลเนาะค่ะ ได้ฟังจากปากพ่อมูลแล้วว่าเพิ่นฝันดีอยู่ฝันเพิ่มออกมาก็ได้081ก็ลอง จัดเบิ่งเนาะค่ะลองเสี่ยงเบิ่งค่ะ ว่ามักบ่มักในตัวเลขก็ค่อยจัดเนาะค่ะผัดก็ผ่านเนาะค่ะ เดี๋ยวจะสรุปตัวเลขอีกเที่ยนึงเนาะค่ะภาพบ่ชัดปานใดแสงสะท้อนเนาะกล้องบ่ค่อยดีปานใดค่ะก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะค่ะพ่อ
แอดก็มันมีเงิน
ค่ะกาจะตามพ่อมูลให้อีกคือเก่าล่ะค่ะก็ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์นำพ่อมูลเนาะงวดวันที่ 30เนี่ยค่ะก็บ่รบกวนพ่อแล้วค่ะจังสิไปย้ายงัวบ่
เออจังสิไปย้ายงัว
เทิงเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ปลูกผักมีซี่ใบเต็มอยู่ค่ะ FC เพิ่นเฮ็ดพอได้กินได้อยากค่อยบ่ได้ซื้อเนาะค่ะ
งัวน้อยอยู่สามตัว
ผักปลอดสารพิษนั่นงัวมาแล้ว
งัวน้อยสามตัว
งัวมาแล้วงัวมาแล้ว
ไอ้งัวดูบาด
ค่ะงัวมาแล้วมาหาคนแล้วบัดนี้ ค่ะก็บ่รบกวนพ่อแล้วค่ะให้พ่อไปเอางัวเนาะค่ะ ไปเอางัวกินน้ำค่ะ
ทำนี่ละ
ค่ะสวัสดีค่ะพ่อของตัวเลขพ่อมูลเนาะค่ะ วันที่ 30ธันวาเนาะค่ะ 30ธันวา 2565 เนาะค่ะเลขเซียนมูลฝันแม่นเนาะค่ะเพิ่นให้มา ตองงวดตามตองงวดงวดเมื่องวดนี้ล่ะค่ะ เพิ่นให้มาเที่ยแรกที่มาทายเพิ่นเนาะค่ะได้604แล้วก็04แล้วก็84มาฝันเพิ่มเนาะค่ะ ส่วนมากเลขที่เพิ่นฝันเพิ่มนี่ก็บ่ค่อยพลาดเนาะค่ะ FC เลขที่เพิ่นฝันเพิ่มก็บ่ค่อยพลาดค่ะ เพิ่นให้มา4081เนาะค่ะ เด่น4รอง8เนาะค่ะก็ลองใช้วินิจวิจารณญาณในการรับชมเนาะค่ะสำหรับตัวเลขก็เป็นแนวทางเนาะค่ะ ถูกผิดไม่ว่ากันเนาะค่ะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันออกไปในเด้อค่ะแอดก็จะนำเสนอตัวเลขดีๆเด็ดๆมาฝากทางช่องน้องภูมิพาโชคคือเก่าเนาะค่ะกะฝากกันไว้ค่ะขอให้มีโชคมีชัยนำพ่อมูลเนาะค่ะเฮงๆรวยๆปังๆใส่ปีใหม่เนาะค่ะ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ก็ขอให้สิ่งดีๆเข้ามาเนาะค่ะ กะให้ FC ทุกๆท่านมีแต่โชคใจชัยเนาะค่ะกะฝากกันไว้ค่ะสำหรับมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายค่ะพ้อกันในคลิปต่อๆไปค่ะสวัสดีค่ะ